เบาๆน้องเพิ่งฉีดยามาลูกน้องเจ็บนะ โกโก้ โก้แม่บอกว่าอย่าทำน้องแรง <laughs> จะพ้นตีนไอ้โก้ไหมวันนี้ <laughs> อย่าเล่นโกโก้ไม่เอาลูกไม่เล่นน้องแรงนะโก้นะ โอ้ยตายแล้วเออหยอกหยอกหยอกพี่อะหยอก อืม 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 โกโก้เล่นกับน้องดีๆ โก้แม่บอกเล่นกับน้องดีๆลูก น้องหนีแล้วเว้ยน้องไม่ไหวแล้ว อืม โกโก้เล่นกับน้องดีๆเล่นกับน้องดีๆตายแล้วตายคุ้นเคยกันเลย ทำคุ้นเคยมหาเศรษฐีคุณหมอตั้งชื่อให้คุณ ว่ามหาเศรษฐีโอ้ย ค้างอีกกู อืม อย่าทำน้องไปฉี่ไปอือให้เรียบร้อยนะเราอะเห็นแม่จะขังแล้วนะลูกแม่จะออกไปปั๊มอีก อืมเล่นเล่นกัน อืมหยอก อืม เห็นแม่จะมาอยู่กับโก้เห็นไหมอืม ก็อยู่ได้เปล่าอืม ให้น้องอยู่ด้วยไหมลูกให้น้องอยู่ด้วยไหม อืมให้น้องอยู่ด้วยนะให้น้องอยู่ด้วยไหมอืมเดี๋ยวแม่เข้าห้องน้ำก่อนแป๊บนึง
เออ มันต้องอย่างนี้ นี่นอนแล้วนอนเลย นอนเลย ตามสบายเลย นอนยาวแล้วผมนอนยาวแล้วครับป๋า นั่งนวดพอแล้ว เฮ้ย อะไรอ่ะลูกนี่ กินอะไรเลยดูสาวขัง มาหงายนี่เลยหงายมานี่ก่อน เออนอนหงายเลย เออ โอ้โห
อุ้ยแอนตรุษจีนนี้แอนจะรอดไหมเนี่ยตรุษจีน
ไปขาไปหันเลย ไปตลาดวัน
ขายเป็นตัว
ไปวันจ่ายพรุ่งนี้เลย
ตัวเท่าไหร่เนี่ย หมานะครับไม่ไม่ใช่หมู
ไม่เอา
ฟินาเล่ไม่เอาฟินาเล่เขาไม่ได้ทำอะไรเลยลูกพี่แอน
ไม่เอาลูก
ฟินาเล่ไม่ได้ทำอะไรเลย อ่า
ไม่เอาลูกมานี่มานี่ มานี่
ไม่เอาไม่เอาแล้วไม่เอาแล้วไม่เอาแล้ว กินอะไรพี่แอน กินอะไรครับ
ยืนอย่างนี้ก่อนมาจับมือก่อน น้องจับมือเถอะ จับมือ
เนี่ย
อีกข้างเลยลูก
โอ้ ทำอะไรทุกอย่างเลยแอนแอน
อีกข้างก่อน อีกข้างเลย เกาค้างก่อนเกาค้างก่อนค้างยังไม่เกาเลยเกาค้างก่อนเออ
เหนียงยานด้วยแอน
ไม่เกาค้างเลยเกาค้างเลยเออ นอนลองสินอนดิลูกนอนดินอนดิ นอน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  นอน นอนก่อน นอนก่อน เออรักนะ มันนี่นะ
<laughs> ประตูแทบพัง
แบบนี้
ประตูแทบพังแอน
เออต้องอย่างนี้ นอนยาวๆนี่ลูกนอนยาวๆสินวดเต็กทั้งหมดนอนยาวๆก่อน คางมันนี่ก่อนคางมาก่อน หันมานี่เร็ว นั่นนี่คางก่อนคางก่อน คางยังไม่ถึงคางเอาคางมาก่อน เร็ว เร็วเร็วคางมาก่อนเร็ว อ๋อเดิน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 หันหน้ามานี่เร็วเดี๋ยว เนี่ยหน้าอ่ะ หันหน้ามาก่อนแล้ว กินไปสองอันแล้วลูกพอแล้วกินเยอะไม่ได้ ได้กินหลายวัน นะ